สีแดง กลุ่มป่วยระดับ 3 วิกฤต ระดับเบาหวาน 163 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร HbA1c มากกว่า 8 ระดับความดันโลหิตมากกว่า 180 110 มิลลิเมตรปรอท การดูแลตนเองตามหลัก 3 อ 2 ส อ อาหาร รับประทานอาหารตามหลักจานอาหารสุขภาพ 2 ต่อ 1 ต่อ 1 คือการรับประทานอาหารแบบแบ่งจานเป็น 4 ส่วน และจัดประเภทอาหารตามสัดส่วนจาน ช่วยให้รับสารอาหารครบถ้วนตามหลักโภชนาการ ลดความเสี่ยงโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น โรคเบาหวาน ความดัน ไขมันในโลหิตสูง รับประทานผัก 2 ส่วนหรือ 2 ทัพพีในผักสุก 4 ทัพพีในผักดิบ เน้นผักใบและเลือกชนิดของผักให้หลากหลาย ข้าวแป้ง 1 ส่วนหรือ 1 ทัพพี เน้นข้าวแป้งขัดสีน้อย เช่น ข้าวกล้อง ธัญพืชผัก เนื้อสัตว์ 1 ส่วน เน้นเนื้อสัตว์ไขมันต่ำ เช่น อกไก่ เนื้อปลา ไข่ขาว เต้าหู้ อาหารทะเลควรเลือกรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม เนื่องจากอาหารทะเลมีปริมาณโปรตีนสูงและไขมันต่ำ แต่ในอาหารทะเลก็มีคอเลสเตอรอลในปริมาณมาก และจะส่งผลให้เกิดไขมันในเลือดสูงหากรับประทานมากเกินไป เลือกรับประทานนมรสจืดไขมันต่ำหรือผลไม้หวานน้อย เช่น ฝรั่ง 1 ผลเล็ก แก้วมังกร 1 ผลเล็ก กล้วยน้ำว้า 1 ผล ชมพู่ 1 ผลเล็ก หรือมะละกอสุก 8 ชิ้นคำ เพิ่มในระหว่างมื้อ ลดการบริโภคน้ำตาลสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ซึ่งน้ำตาลในที่นี้ไม่ได้มีเพียงน้ำตาลทรายและน้ำตาลปี๊บ แต่รวมไปถึงทุกอย่างที่สามารถแปลงไปเป็นน้ำตาลได้ เช่น อาหารประเภทแป้ง ได้แก่ ข้าว เส้นต่างๆ ขนมปัง เครื่องดื่ม ได้แก่ ชานม กาแฟ น้ำอัดลม ผลไม้ที่มีรสหวานมาก เช่น ทุเรียน เงาะ ลำไย เป็นต้น ลดการบริโภคอาหารมัน เค็ม สำหรับผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ได้แก่จำพวก เครื่องปรุงต่างๆ ทั้งผงปรุงรส ซอสปรุงรสต่างๆ เช่น น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ซอสถั่วเหลือง ซอสหอยนางรม เต้าเจี้ยว ซอสพริก ซอสเปรี้ยว ซอสมะเขือเทศ ซีอิ๊วหวาน รวมไปถึงซุปก้อน ซุปผง ผงปรุงรส เนยเค็ม เนยเทียมเค็ม ชีส เป็นต้น อาหารกระป๋อง เช่น ปลากระป๋อง ปลาทูน่าในน้ำเกลือ หอยลายกระป๋อง อาหารปรุงสำเร็จอัดกระป๋อง เป็นต้น ขนมขบเคี้ยว เช่น ขนมขบเคี้ยวจำพวกมันฝรั่งทอด สาหร่ายทอด ขนมข้าวโพดอบกรอบ ป๊อปคอร์น พวกนี้ก็มีปริมาณไขมันสูงและโซเดียมสูง อาหารกึ่งสำเร็จรูป ไม่ว่าจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั้งแบบซองและแบบถ้วย ซุปซอง ข้าวต้มซอง อาหารเหล่านี้จะมีโซเดียมสูง อาหารตากแห้ง อาหารหมักดอง เช่น ไข่เค็ม กะปิ กุ้งแห้ง ปลาแห้ง ปลาเค็ม เต้าหู้ยี้ เต้าเจี้ยว ผักดองเปรี้ยว หอยดอง ไส้กรอกอีสาน ปลาร้า ปลาเจ่า ปลาจ่อม ผลไม้ดอง เป็นต้น อาหารแปรรูปต่างๆ เช่น ไส้กรอก แฮม เบคอน กุนเชียง หมูหยอง หมูยอ หมูแผ่น เนื้อแห้งปรุงรส เนื้อทุบ หมูทุบ ปลาเส้นปรุงรส เนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆ เนื้อแดดเดียว แหนม เป็นต้น อาหารรสจัดๆ ของทอดมันๆ เช่น ส้มตำปูดองปลาร้า น้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาร้า อาหารตามสั่งราดพริกน้ำปลาเยอะๆ รวมไปถึงของว่างที่ชอบกินระหว่างวัน เช่น กล้วยทอด มันทอด อ. อารมณ์ ทำจิตใจให้มีความสงบ แจ่มใสอยู่เสมอ หาวิธีคลายความเครียด เช่น การทำงานอดิเรกที่ตนชื่นชอบ หรือการทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัว เช่น การทำอาหาร การปลูกต้นไม้ ท่องเที่ยว ฟังเพลง การออกกำลังกาย การฝึกทำสมาธิ การสวดมนต์ และพักผ่อนให้เพียงพอ 6-8 ชั่วโมงต่อวัน อ. ออกกำลังกาย ควรออกกำลังกายอย่างน้อยอาทิตย์ละ 3 ครั้ง ครั้งละประมาณ 30 นาที วิธีการในการออกกำลังกาย เช่น การเดิน การวิ่งเหยาะ การเต้นแอโรบิก การเคลื่อนไหวตามจังหวะดนตรี การปั่นจักรยาน เป็นต้น ในผู้สูงอายุควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่มีการเหวี่ยง การกระแทก เพราะอาจจะก่อให้เกิดการหกล้มหรืออุบัติเหตุได้ ดูแลควบคุมระดับดัชนีมวลกายหรือ BMI คือการควบคุมระดับน้ำหนักตัวให้มีความสมมาตรกับระดับส่วนสูง ซึ่งระดับดัชนีมวลกายหรือ BMI ที่เหมาะสม ควรอยู่ในช่วง 18.6 ถึง 22.9 กิโลกรัมต่อเมตรกำลังสอง สามารถคำนวณได้จากน้ำหนักตัวกิโลกรัม หารด้วยส่วนสูงเมตร และยกกำลังสอง หรือรอบเอว 90 เซนติเมตรในผู้ชาย น้อยกว่า 80 เซนติเมตรในผู้หญิง 2 ส ส ไม่สูบบุหรี่ บุหรี่เป็นสาเหตุในการเกิดโรคเบาหวานประเภทที่ 2 นิโคตินจากบุหรี่ส่งผลให้การทำงานของอินซูลิน หรือฮอร์โมนที่ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด มีประสิทธิภาพลดลง ผู้ที่ไม่เคยสูบบุหรี่ไม่ควรเริ่มสูบ ส่วนผู้ที่สูบอยู่แล้วควรหยุดสูบบุหรี่ รวมถึงไม่สูดดมควันบุหรี่ 2. ไม่ดื่มสุราแอลกอฮอล์ การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เช่น เหล้า เบียร์ ไวน์ เป็นต้น แอลกอฮอล์นั้นให้พลังงานสูง 1 กรัมของแอลกอฮอล์ให้พลังงาน 9 กิโลแคลอรี่ ดังนั้นการดื่มแอลกอฮอล์จะทำให้อ้วนได้ง่าย นอกจากนี้คนที่ดื่มปริมาณมากๆ อาจทำให้เกิดภาวะตับอ่อนอักเสบเฉียบพลัน เกิดอันตรายรุนแรงถึงแก่ชีวิตได้ หรือกลายเป็นเบาหวานแบบต้องใช้อินซูลิน รับประทานยาอย่างต่อเนื่องตามแพทย์สั่ง พบแพทย์ตามนัดทุกครั้ง หรือมาพบแพทย์ทันทีเมื่อมีอาการผิดปกติ เช่น อ่อนเพลีย ไม่มีแรง ใจสั่น ชัก หมดสติ ซึ่งบ่งบอกถึงอาการของระดับน้ำตาลในเลือดสูงหรือต่ำ อาการไข้ หนาวสั่น ปัสสาวะแสบขัด เสมหะเปลี่ยนสี แผลมีการอักเสบ ปวดบวมแดง ซึ่งเป็นอาการจากการติดเชื้อ ควรมาพบแพทย์ทันที ได้รับการติดตาม การเยี่ยมบ้าน กรณีเป็นโรคเบาหวาน ป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวาน ขึ้นตา โรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง โรคไต แผลติดเชื้อ โดยการตรวจตา ตรวจเท้า ตรวจปัสสาวะอย่างน้อยปีละ1ครั้ง และดูแลตนเอง กรณีเป็นโรคความดันโลหิตสูง ป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากโรคหลอดเลือด โรคหัวใจและสมอง โรคไตวาย โดยการตรวจการทำงานของไต หัวใจ อย่างน้อยปีละ1ครั้ง และดูแลควบคุมระดับความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ 120 60 159 99 มิลลิเมตรปรอท เมื่อมีสัญญาณเตือน เช่น เจ็บหน้าอก หายใจหอบเหนื่อย ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด แขนขาอ่อนแรง ให้นำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด หรือเรียก 1669 ระบบการแพทย์ฉุกเฉิน